เรื่องเนี้ยมันอยู่ในหมวดหมู่ของเลขาคณิตเวลา เขาบรรยายอะไรมาก็เขียนรูปภาพให้ชัดเจนเนาะ เรือลำหนึ่งแล่นไปทางทิศตะวันตกตะวันตกก็คือทางซ้ายแล่นไปทางซ้าย20กิโลประมาณนี้แล้วกัน แล้วแล่นไปทางใต้อีก15กิโลก็ต้องสั้นกว่านี้แล่นทางใต้คือลงข้างล่าง แบบนี้ เราไปตะวันตกอีกทีหนึ่งอีก16กิโล16กิโลก็ ประมาณอย่างนี้ นี่คือทิศทางที่เรือเขาแล่นไป แล้วสิ่งที่เขาถามคือเรือแล่นลำนี้อยู่ห่างจากจุดเริ่มต้นเท่าไหร่ เขาเริ่มตรงนี้เนาะ แล้วเขาจบอยู่ตรงนี้เนาะฉะนั้นสิ่งที่เขาอยากจะได้ ถ้าพูดถึงระยะห่างเราเรียนแล้วแหละเรื่องระยะห่างคือการกระจัดในวิทยาศาสตร์เยอะแล้วเนาะ เรียนแล้วเราก็ลากเส้นจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสิ้นสุดเลยนี่แหละคือเส้นที่เขาอยากจะได้ แล้วเส้นนี้คือเส้นเฉียงด้านตรงข้ามมุมฉากแน่นอนฉะนั้นเราลากเส้นแนวตั้งกับเส้นแนวนอนเพื่อให้มันเกิดสามเหลี่ยมมุมฉากสวยๆแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปหาความยาวกำกับเขา นี่ เส้นเนี่ย15ชัวร์ ส่วนเส้นข้างล่างเนี่ยมันมี2ช่วงช่วงที่1 20ช่วงที่2 16รวมกันก็กลายเป็น30เราต้องการเส้นเฉียงๆเนี่ยตรงนี้คือด้าน C แล้วเราเขียนดีๆนะของเรามันเป็นดินสอปากกาสีเดียวกันเนี่ยถ้าสมมุติว่ามันดูรกตาเนี่ยแยกรูปนี้ไปวาดอีกทีก็ได้ สมมุติว่าครูแยกรูปมาวาดต่างหาก จะได้ไม่งง คำถามก็คือด้าน C ถ้าเราใช้ปกติก็ เทียบเคียงกันเนาะถ้าใช้ปกติก็ต้องเป็น c กำลัง2เท่ากับ36กำลัง2บวก15กำลัง2แล้วเราเห็นตัวเลขก็โคตรเยอะเลย จะเทียบให้ดูว่าข้อดีของไอ้ตัวอัตราส่วนที่ครูให้ไปเนี่ย มันทำให้แก้ปัญหาไอ้ตัวเลขเยอะอย่างเงี้ยได้ อันนี้จำได้ แล้วก็เกิดตัวเลขอย่างเงี้ยขึ้นมา แล้วเนี่ยคือปัญหาแหละ มีหลักอยู่อันหนึ่ง ไล่จากข้างหลังมาข้างหน้าวักทีละ2ตัว อย่างนี้ ตรงเนี้ยมันจะเป็นตัวบอกหลักสิบแล้วตัวเลขเนี่ยจะเป็นตัวบอกหลักหน่วย เลขอะไรคูณตัวเอง คูณตัวเองแล้วไม่เกิน15เลขอะไรที่คูณกับตัวเองแล้วไม่เกิน15 3 3 9โอเคฉะนั้นหลักสิบคือเลข3เราเลขอะไรที่คูณตัวเองแล้วเป็นลงท้ายด้วย1ก็มี1กับ9 1คูณ1เป็น1 9คูณ9เป็น81แสดงว่าอาจจะเป็น31คูณ31หรือไม่ก็เป็น39คูณ39ลองเหมือนกันแต่ตัวรองมันจะลดลง แล้วเราก็ไปเช็คดูว่าตัวเลขอะไรที่คูณตัวเองแล้วได้ 1,521 ซึ่ง น่าจะเป็น39 39คูณ39อ่ะโอเคใช่ นี่ไง อันนี้ก็คือ39คูณ39ใช่มันคือขั้นตอนการลองแต่ว่ามันมีวิธีการลองอยู่ประมาณนึง เนาะ อ่ะ เสร็จแล้ว c ของเราก็จะกับ39ซึ่งอันนี้ก็คือถามว่าเป็นปัญหาไหมมันคือสิ่งที่ถ้าใช้วิธีนี้มันต้องเจอ แล้วเราตรงนี้แหละที่ถ้าตัวเลขมันเยอะๆมันจะเป็นปัญหาประมาณนึง เนาะ หรือ เมื่อกี้วิธีการประมาณหรือวิธีนี้ก็ได้ แยกตัวประกอบเอา3 5 15 3 7 21 3 1 3เหลือ2 3 6 18เหลือ2 3 9แล้ว6 แล้ว6 9คือ13ก็13แล้วก็จับคู่ นี่3คูณ13เป็น39 3คูณ13ก็คือ39คูณ39วิธีนี้ก็ได้ อันนี้คือวิธีมาตรฐานของโรงเรียนแล้วทีนี้ถ้าเป็นแบบอัตราส่วนครูก็บอกว่าทำไอ้คู่นี้ให้มันต่ำก่อน15กับ36ใช้แม่3 3 5 15 32 36นี่ไง15อัตราส่วนตัวแทนคือ5 36อัตราตัวแทนอัตราส่วนของคือ12แล้วก็3 4 5อันนี้ด้านประกอบมุมฉากนะคือคู่ข้างหน้านะ แล้วก็5 12 13นี่ไง5 12อันนี้ก็ต้องเป็น13แล้วอัตราส่วนสีชมพูอยากเป็นของจริงสีน้ำเงิน คูณ3 5คูณ3เป็น15 12คูณ3เป็น36 13ก็ต้องคูณ3ด้วยก็กลายเป็น39จบปัญหา ไม่ควรจะไปเสียเวลากับพวกนี้ แต่ข้อจำกัดของอัตราส่วนคือ ครูแล้วถ้าตัวเลขที่ขอให้มามันไม่ตรงกับอัตราส่วนที่เราจำไว้ล่ะ ก็ต้องย้อนกลับไปวิธีนี้แหละ เนาะ แต่ส่วนใหญ่เขาก็ไม่ใจร้ายนักแหละเขาก็จะมักจะเอาตัวเลขที่มันตรงกับอัตราส่วน โอเคข้อ 4ก็จบไป